สวัสดีค่ะ รายการค้านี้เป็นการสั่งซื้อสินค้า โดยดึงใบขออนุมัติจัดซื้อที่เคยทำไว้ค่ะ วันที่ 25 มกราคม จัดทำใบสั่งซื้อสินค้าจากบจก.ไทย อิกโนเอ็ก คอมโพเนนต์ ตามใบขออนุมัติจัดซื้อที่ได้รับอนุมัติ แต่ซื้อเฉพาะกระติกน้ำร้อนดิจิตอลขนาด 2.5 ลิตร 2 เครื่อง เครื่องละ 2,200 บาท และเตาอบไฟฟ้า 1 เครื่อง เครื่องละ 24,000 บาท โดยผู้ขายมีเงื่อนไข คือ 2/10 N/30 ค่ะ เข้ามาที่ SmartBiz366 นะคะ คลิกที่แท็บ Procure to Pay ค่ะ คลิกเลือกรายการสั่งซื้อสินค้า Purchase Order นะคะ จากนั้นคลิกที่บวกเพิ่มค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ วันที่เอกสารให้เปลี่ยนเป็นวันที่ 25 มกราคมค่ะ คลิกตกลงนะคะ รหัสผู้จำหน่าย คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเลือกบริษัท S02 นะคะ ผู้จำหน่ายคือ Thai Ignoex Component ค่ะ กำหนด Credit Term คลิกเข้าไปดูค่ะ คลิกเลือก 30 วันค่ะ วันครบกำหนดคือวันที่ 24 เดือน 2 นะคะ มาที่บรรทัดค้นหาเอกสาร PR คลิกเข้าไปค่ะ จากโจทย์ คลิกเลือกใบขอจัดซื้อสินค้าจากบริษัทไทย Ignoex Component นะคะ มาที่รายการสินค้าด้านล่างนะคะ จากโจทย์บริษัทได้อนุมัติให้จัดซื้อแค่กระติกน้ำร้อนดิจิตอลขนาด 2.5 ลิตร 2 เครื่อง ราคาต่อหน่วยคือ 2,200 บาท และเตาอบไฟฟ้าจำนวน 1 เครื่อง ราคาต่อหน่วยคือ 24,000 บาทค่ะ ดังนั้นให้คลิกกากบาทที่รายการสินค้าที่ 1 คือเครื่องอบจานออกนะคะ รวมเป็นเงิน 28,400 บาทค่ะ มูลค่าส่วนลดที่เคยให้ไว้ 3,000 ให้นำออกนะคะ เนื่องจากยอดไม่ถึง 30,000 บาท ที่เคยให้ไว้ค่ะ สรุปได้เป็นยอดก่อนแวตก็คือ 28,400 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 1,988 บาท ยอดที่ต้องชำระคือ 30,388 บาทค่ะ เมื่อเรากรอกรายละเอียดครบแล้ว ให้คลิกที่บันทึกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าของเอกสารใบสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทไทย Ignoex Component นะคะ ยอดเงินคือ 30,388 บาทค่ะ สถานะกำลังดำเนินการนะคะ